ก็มา ในฐานะพยานนะคะตามหมายเรียกพยานของพนักงานสอบสวนสน.ทุ่งสองห้องค่ะในคดีที่ทนายรัชพลได้มายื่นฟ้องไว้เกี่ยวกับเรื่องของเอกสารเท็จการแจ้งความเท็จนะคะเป็นการฟ้องในส่วนของประธานที่ประชุมผู้ถือหุ้น itv นะคะกับคุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะค่ะเราก็เนื่องจากว่าทนายรัชพลมีการนำคลิปนะคะที่ข่าวสามมิติได้นำเสนอข่าวค่ะซึ่งเป็นคลิปบันทึกการประชุมและพบว่า ไม่ตรงกับข้อความในเอกสารบันทึกการประชุมก็เลยนำพยานหลักฐานเหล่านั้นนะคะที่ถูกนำเสนอในข่าวนะคะมายื่นประกอบการยื่นฟ้องทางพนักงานสอบสวนก็เลยต้องเรียกเราในฐานะผู้สื่อข่าวนะคะที่รายงานข่าวนี้นะคะตามที่มีการอ้างอิงพยานหลักฐานนั่นแหละค่ะมาให้การ ในฐานะพยานค่ะ
จริงๆที่มาของข่าวนี้นะครับจริงๆพี่เป็นอดีต ประธานสหภาพ itv ซึ่งมีส่วนได้เสียกับการปิดของ itv ด้วยโดยตรงนะครับ พอเห็นข่าวว่า itv กลับมาฟื้นตัวดำเนินการสื่อใหม่เนี่ยเราก็อยาก รู้ข้อเท็จจริงว่าเป็นยังไง ประกอบกับพอมีการไปยื่นให้กกต.ตรวจสอบหุ้นของคุณพิธา การหาข่าวได้คุยกับแยมว่าเราทำไงให้ได้ข้อเท็จจริงมากขึ้น ก็วิธีการเดียวก็คือไปที่ itv
อย่างคลิปที่เรามีอยู่มันก็เป็นคลิปในช่วงที่ถูกเผยแพร่ในสื่อแหละค่ะประมาณ3นาทีแต่การประชุมทั้งหมดนั้นนะคะก็
ครับ
มันเป็นหลายชั่วโมงหน้าที่ของเราในสื่อก็คือเมื่อเราได้ข้อเท็จจริงมาเราก็แค่ตรวจสอบ ที่มานะคะรวมถึงอย่างที่มีการตั้งข้อสังเกตอะค่ะอย่างที่เรารายงานข่าวไป
ครับ เทปมีการตัดต่อหรือเปล่า มีการทำให้ข้อความมันผิดไปจากข้อเท็จจริงหรือเปล่า ก่อนที่จะนำเสนอออกไปนะครับ ก็คือเอาเฉพาะส่วนที่มันเกี่ยวข้องกับการไปร้องเรียนโดยตรงนะครับ ความจริงการประชุมก็มีหลายวาระ แต่ว่ามันไม่เกี่ยวกับประเด็นที่มีการร้องเรียนก็ไม่ถูกเอามาพูดถึงแค่นั้นเองครับ
ค่ะ
อยากจะฝากอะไรเกี่ยวกับคนที่ใช้ itv ในการประมูลหุ้น
อืม <laughs>
ฝากยากครับ คือบางอย่างมันไม่อยู่ใน คือหลักฐานมันต้องว่าไปตามหลักฐานพยาน คือคนส่วนใหญ่ก็รับรู้โดยทั่วกันนะครับ ว่าพนักงานเป็นพันคนถูกเลิกจ้างนะครับทุกคนได้รับหนังสือเลิกจ้างตามกฎหมายนะครับ ได้รับเงินชดเชยตามกฎหมาย ได้รับเงินชดเชยการว่าจ้างจากกระทรวงแรงงานอยู่แล้วนะครับ คราวนี้การจะอยู่ๆ itv จะกลับมาเปิดใหม่เนี่ยมันก็ค้านความรู้สึกของคนเก่า itv เพียงแต่ว่าบังเอิญว่าเรายังมีส่วนในการหนึ่งเรามีส่วนเกี่ยวข้องกับ itv เราอยู่จนถึงวันปิด itv เราต่อสู้เพื่อไม่ให้ปิด itv ในช่วงนั้นมา แล้วเรายังคงทำหน้าที่เป็นนักข่าวอยู่หาข้อเท็จจริงอยู่ เราก็เหมือนเป็นตัวแทนของชาว itv ที่จะหาคำตอบว่า ปัจจุบันเนี่ย itv ยังคงเป็นสื่ออยู่ไหม คือถ้า itv เป็นสื่ออยู่จริงๆอ่ะเราก็คงปฏิเสธไม่ได้ว่าเป็นข้อเท็จจริง แต่ในเมื่อเราไม่เห็นว่า itv ทำข่าวอยู่เลย ตั้งแต่เราถูกเลิกจ้างมาเนี่ยเราก็ ไม่เห็นว่าข้อเท็จจริงนี้มันถูกตกแต่งขึ้นมาหรือเปล่าเราต้องการหาคำตอบนั้นมากกว่านะครับแล้วก็เราก็พบว่าจนถึงวันนี้วันถึงปัจจุบันเนี่ย ก็ยังไม่มีไมค์ของ itv มาเกิดขึ้นในหน้าจอทีวีนะสื่อใดๆเลยนะครับเพียงแต่ว่า เราไปพบว่าการทำบัญชี
อืม
บางส่วนซึ่งปรากฏภายหลังว่าเป็นมาจากการทำสื่อ เราก็ต้องหาที่มาที่ไปว่าใครว่าจ้างอันนี้เป็นปมที่ผู้เกี่ยวข้องต้องไปหาว่าบัญชีที่บอกว่ามีเงินรายได้จากการทำสื่อเนี่ย
อืม อืม
ใครว่าจ้างอันนี้เป็นกระบวนการที่ตำรวจต้องหาต่อนะครับ
ค่ะ
อันนี้เราก็อยากรู้เหมือนกัน
หมายยิ่งพวกเราเป็นคนที่เคยถูกเลิกจ้างเคยทำงานมาก่อนเราก็ยิ่งจะอยากจะรู้นะคะพอๆกับทุกคนดังนั้นก็ยิ่งปัจจุบันเราก็มีหน้าที่เป็นนักข่าวอยู่ด้วยแล้วก็
ครับ ครับ ครับ
ใช้ความเป็นนักข่าวของเรานี่แหละค่ะที่จะค้นหาความจริงมาส่วนกระบวนการทางกฎหมายมันจะตัดสินอย่างไรว่าความเป็นสื่อ ในทางกฎหมายต่อคดีนี้มันหมายถึงสื่อแบบไหนแต่ถ้าสื่อแบบ
ครับ
itv ในความหมายของทุกคนนั่นคือสถานีโทรทัศน์ itv นะที่ ไม่มีอยู่แล้วในปัจจุบันแต่การกระทำ
ครับ
สื่อในที่มีการชี้แจงอยู่ ของบริษัทในปัจจุบันนั้นจะเป็นสื่อในความหมายใดอันนั้นก็ขึ้นอยู่กับกระบวนการกฎหมายที่จะเป็นผู้พิสูจน์ข้อเท็จจริงนะคะ
ครับ ครับ
หรือกฎหมายไม่มีความหมาย
เปิดศึกดวลปืนเปรี้ยวฆ่าหันศพ
ยิงกันสนั่น ครั้งใหญ่ไม่ทำตำรวจไม่ออกเสียหายโผล่แฉ
ฝ่ายหายยังรอเยียวยา